สวัสดีครับ เพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ วันนี้จะพามาดูร้านกาแฟที่ สวนวนารมย์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นร้านกาแฟที่อยู่ในป่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีรถ ในป่าต้นไม้ใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรถที่มาจอดนะครับ มาพักรถ มาจอดพักผ่อนก่อนเดินทางต่อนะครับ ผมผ่านไปนะครับ เห็นว่าร้านคลาสสิกดี วันนี้ก็เลยจะนำเพื่อนๆนั้นมาชมหน่อยครับ ดูต้นไม้ก่อนนะครับ แต่ละต้นนี้ ใหญ่จริงนะครับ นี่ วันนี้เลิกงานมาก็มาดูนะครับ นี่ต้นยางนานะครับ ต้นยางนา ร้านกาแฟครับ บริเวณนี้ชื่อว่าสวนรุกขชาติอุบลราชธานีนะครับ หรือเขาเรียกว่าสวนวนารมย์นะครับ เราก็จะเข้าตาม ตรอกออกทางประตู กินกาแฟสักแก้วนะครับ ก่อนเดินทางต่อ สำหรับหน้าร้อนปีนี้นั้นอากาศรู้สึกว่าจะร้อนมากนะครับ ร้อนสุดๆนี่มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะครับเขาอนุรักษ์ไว้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ที่บ้านเรายังมีต้นไม้ใหญ่ๆให้ดูอยู่ นะครับ เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็มีร้านค้าของร้านสวัสดิการนะครับ ให้ นั่งฟังเสียง จักจั่นร้องเพลงนะครับ แล้วก็จิบกาแฟเย็นๆ หรือกาแฟร้อนๆก็ได้นะครับสำหรับใครที่ ชอบดื่มกาแฟร้อนนะครับ ดูบรรยากาศ เราจะนั่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปสั่งกาแฟก่อนครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า รสชาติกาแฟเป็นเช่นไรนะครับนี่ มี Wi-Fi ด้วยนะตรงนี้ เอสเปรสโซ่เย็น สั่งกาแฟกันครับ
เย็นหวาน
กับไม่หวาน
หวานน้อยบอก
หวานน้อย 25% ครับ
ครับหวานปกติครับเกี่ยวนะ
แก้ว 45 บาทนะครับสำหรับ เอสเปรสโซ่เย็น ถ้าจะปั่นก็ 50 บาท ร้านกาแฟเขาเปิดนานหรือยังครับ
อะไรนะคะ
ร้านกาแฟเปิดนานหรือยังครับ
เปิดได้ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้ว ในสวนนะครับในสวน เขาก็จะมีความรู้ให้เราได้ ศึกษาด้วยนะครับ จะมีป้ายแนะนำว่า ประโยชน์ของพืช เช่นในป้ายนี้นะครับบอกว่าประโยชน์ของขิงนั้นมีอะไรบ้าง แต่ละจุดแต่ละจุดก็จะมีนะครับ มีดอกกระเจียวด้วยนะครับที่สวนรุกขชาติ เป็นจุดศึกษาธรรมชาติจุดพักผ่อนนะครับจุดพักรถ เมื่อกี้ก็จะเห็นนะครับตอนเดินเข้ามามี คนที่เดินทางนั้นนำรถเข้ามาจอดพักนะครับจอดรับประทานอาหาร ก่อนที่เขาจะเดินทางไปที่อื่นต่อนะครับ รสชาติกาแฟก็อยู่ระดับกลางๆนะครับ กินได้นะครับ ไม่เลวร้ายอะไร ใต้ต้นไม้ใหญ่อากาศร้อนๆอย่างนี้ เย็นดีนะครับ ให้ดูต้นไม้นะครับ ตรงดิ่ง นี่นะฮะ อายุต้นไม้เหล่านี้ก็เป็นร้อยๆปีนะครับ วนารมย์คอฟฟี่ เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับ ที่บรรยากาศนั้นคลาสสิก นั่งรถผ่านก็ต้องสะดุดตาครับว่า ร้านมันอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ นะฮะ หรือจะเรียกว่าร้านกาแฟ เล็กๆในป่าใหญ่ก็ได้นะครับ เอาละครับให้ดูบรรยากาศเท่านี้นะฮะลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน นะครับ มาดูบรรยากาศพอหอมปากหอมคอแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ต้อง ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่ก็บรรยากาศดีนะครับ